คนฉลาดจะเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาส แต่คนประมาทจะทำให้โอกาสกลายเป็นอุปสรรคได้ ความคิดของคนฉลาด นักสร้างสรรค์ นักแก้ปัญหา ผู้ที่สร้างเส้นทางใหม่ เมื่อเขาเผชิญอุปสรรค พวกเขาจะไม่เคยเห็นทางตัน พวกเขาจะมองเห็นความท้าทายปริศนาที่ต้องแก้ มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆกำลังรออยู่ หรือคุณสามารถปรับปรุงสิ่งเหล่านั้นให้มันก้าวหน้าให้มันพัฒนาขึ้นก็ได้ สิ่งที่มันกีดขวางไม่ใช่สัญญาณให้คุณล่าถอย แต่มันเป็นป้ายบอกทางที่นำทางคุณไปยังถนนที่ยังไม่ได้ใช้ ไปถึงถนนที่ยังสร้างไม่เสร็จดี ไปถึงดินแดนที่ยังไม่มีใครสำรวจ ในทางกลับกันนะครับ ผู้ที่มองว่าโอกาสเนี่ยไม่ใช่โอกาสทอง แต่เป็นภูเขาที่ผ่านไปไม่ได้ มันมองเหมือนกับว่ามันเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน พวกเขายืนอยู่หน้าประตูที่เปิดอยู่ มองเห็นเพียงแต่ความเสี่ยงที่เขาจะก้าวข้ามผ่านมันไป ทัศนคตินี่แหละครับ ที่เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นไปได้ ให้กลายเป็นวัชพืชแห่งความสงสัย เป็นมุมมองที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นกับสิ่งที่เราคุ้นเคย และเราจะไม่ไปเสี่ยงกับมัน และเรามองไม่เห็นด้วยว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร มันทำให้เรากังวลใจถ้าเราจะต้องเดินข้ามมันไป เหตุใดคนสองคนจึงสามารถมองเห็นสถานการณ์เดียวกัน มองเห็นสิ่งที่วางอยู่ตรงหน้า แต่มองต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะมันอยู่ที่มุมมองครับ คนฉลาดเนี่ยเลือกที่จะมองโลกในแง่ดี มองให้เห็นว่ามันเป็นเครื่องมือที่เขาจะทำให้เกิดกรอบความคิดแบบเติบโต โดยการสร้างความเชื่อมั่นในความสามารถของเขา เขาสร้างการเรียนรู้ปรับตัว พวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว พวกเขาคิดว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกับความสำเร็จ แต่มันเป็นก้าวย่างบนหนทางสู่ความสำเร็จ ลุงตี่ว่ากรอบความคิดของคนฉลาดเนี่ย คุณก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ ผู้ที่มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ เมื่อคุณเจออุปสรรคครั้งต่อไป ให้หยุดและถามตัวเองว่าโอกาสอยู่ที่ไหน เปลี่ยนโฟกัสของคุณจากสิ่งที่คุณยืนหยัดเพื่อสูญเสียไปสู่ที่คุณอาจจะได้รับการฝึกฝนจิตใจของคุณ เพื่อแสวงหาหนทางที่ดี สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และพลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นข้อได้เปรียบของคุณเอง การเปลี่ยนแปลงมุมมองนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงความปรารถนา แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ใช้โดยบุคคลและองค์กรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก เป็นสิ่งที่ช่วยให้สตาร์ทอัพเนี่ยสามารถพลิกโฉมอุตสาหกรรม นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างความก้าวหน้า และเป็นผู้นำทางด้านเส้นทางใหม่นี้ได้ จำไว้นะครับว่าเราถูกกำหนดด้วยการรับรู้ของเรา แต่ถ้าเราเลือกที่จะมองอุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นหนทางสู่ความสำเร็จ และเราเลือกที่จะมองสิ่งนั้นเป็นอุปสรรค เราจะไม่เติบโต แต่ถ้าเรามองเห็นเป็นโอกาสนะครับ เราก็จะหาสิ่งต่างๆทำขึ้นมา เราโอบรับภูมิปัญญาของคนฉลาดสิครับ ก่อนจะจากกันนะครับ บอกลุงตี่หน่อยว่าโอกาสทองที่ผ่านมาในชีวิตของคุณคืออะไร คุณเคยปล่อยมันหลุดมือไปไหม คอมเมนต์กันมานะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO